สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ตาพาเพลินจ้ะ มื้อนี้กะสิพามาเบิ่งต้นทุเรียนจ้ะ ต้นทุเรียน ต้นเงาะ และกะต้นชมพู่จ้ะ เพราะว่าตานี่สิทดลองปลูกต้นทุเรียนจ้ะ และกะต้นเงาะ ต้นชมพู่ บัดเทื่อมันติด เฮาจักวิธีการปลูกการหยังมันนี่ อาจสิลงทุนปลูกทุเรียนก็ได้จ้ะ ปลูกทุเรียน ปลูกเงาะ ปลูกชมพู่ ดำแท้เด้พี่น้อง แสงก็ได้ ก็ทดลองมาปลูกเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้า เราก็จะมาถึงแล้วนะจ๊ะ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อน อันนี้อ้อย อ้อยที่ว่าเขาเจ้าต้มเฮ็ดน้ำนะจ๊ะ ต้มใส่น้ำแล้วก็เอามากินนะ มันหอมบ่หรือแนวใด มันหวานนี่แหละจ้ะ เป็นยาดีอยู่อ้อย เขาเอิ้นอ้อยหยังนะ ที่ว่าต้มใส่กับพวกสมุนไพรจ้ะ โทษหลายๆ พวกสมุนไพร ต้มใส่ใบตอกใบเตย ใส่อันนะ หัวสิงไคใหญ่นะจ๊ะ แต่กี้กะเอามาปลูกนั่นน้อยเดียวจ้ะ มาบัดนี้ขยายพันธุ์แบบหลาย อันนี้ต้นว่าน ว่านนี่ป้องกันพวกแนวตาบ่เห็นน่ะนะจ๊ะ อันนี้ต้นงานะคะ ต้นงา ปลูกไว้ ไว้ซุบหน่อไม้พี่น้อง อันนี้ต้นทุเรียนเรานะคะ ต้นทุเรียน นี่จ้ะ เฮ็ดคอกให้เพิ่น เพราะว่าย้านไก่มาเขี่ยพี่น้องนี่ พี่ไก่น่ะเห็นบ่ ไก่ อันเอามาปลูกหว่าง 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่จ้ะ อันก้านบักพร้าวนี่ใส่เพราะว่าบังแดดเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงตอนบ่ายมานี่ แดดมันสิแฮง แล้วมันสิ อันนี้ถืกทุเรียน เพราะว่าทุเรียนนี่บ่มักแสงแดดปานใด ก็เลยเอามากางฮ่มไว้ ขั้นตอนการปลูกทุเรียนเนาะจ้ะ ตาก็เบิ่งพวกเจ้าของทุเรียนเฮ็ดมานะจ้ะ เพิ่น สมมุติว่าพื้นที่เฮาน่ะส่ำกันอยู่แล้ว แบบน้ำบ่ขังแนวนี้ เฮาก็ขุดได้เลยจ้ะ ขุดได้เลย ก็ขุดพอดีถุงทุเรียนจ้ะ ปาดเอา ปาดหม่องทางก้นมันออกซะก่อน แล้วก็นอนเอาถุงมัน ต้นกับถุงที่ว่าทันละปาดออกเนาะจ้ะ ปาดตัวทางก้นมันก่อน ระวังฮาก บ่ให้ถืกฮากเนาะจ้ะ แล้วก็ปลงลงสั้นขึ้นน่ะนะจ้ะ แล้วก็ปาดทางข้างเอาถุงออกจ้ะ ก็ระมัดระวัง เพิ่นบอกว่า อย่าให้ถืกฮาก อย่าให้ถืกฮากทุเรียนจ้ะ เพราะว่ามันสิช้ำ ตาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนั้น ตาปลูกตอนเที่ยงอะ ปลูกกับแฟน แบบเร่งรีบน่ะนะจ้ะ นี่ เฮาอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยก็อย่าจ้ะ ให้มันอันนี้ซะก่อน แล้วก็ปลูกเอาถุงออกแล้วก็เอาดินกลบเนาะจ้ะ แล้วก็หาพวกใบไม้นะมาปกทางหน้ามัน ให้มันเก็บความชื้นจ้ะ แล้วก็หมั่นรดน้ำมันเช้าแลงเช้าแลงจ้ะ ตาเฮ็ดแนวนี้ อันนี้ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน ถ้าเบิ่งพี่น้อง มันสิใหญ่อยู่บ่ แต่ว่า 2-3 มื้อแล้วยังบ่เหี่ยวเด้พี่น้อง จักสิส่ำใด แล้วครบ 1 เดือน ตาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก ปาพี่น้องไปเบิ่งกกลำไยเลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ต้นลำไย ไก่ก็มาเฝ้าอีกเด้อพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเบียดมาทางพี้ก่อน นี่จ้ะ อุ้ย บ่แม่นต้นลำไยแหมพี่น้อง มันคือต้นเงาะค่ะ ขอโทษหลายๆ จ้ะ เขาเรียกว่าต้นเงาะ นี่ต้นมะเงาะจ้ะ ตาซื้อต้นละ 80 บาท ต้นมะเงาะ ส่วนต้นทุเรียนนะ ตาซื้อต้นละเท่าใดวะ 50 บาทจ้ะ ต้นละ 50 อันนี้ก็สิปลูกคือกันกับต้นทุเรียนเนาะจ้ะ อันนี้เอามาบังไว้ ยังบ่จักวิธีการปลูกเพิ่นดอก เงาะก็ได้ ก็คือสิปลูกคือกันนั่นแหละจ้ะ ก็เลยลองเอามาบังไว้ซื่อ ก็เฮ็ดคอกไว้จ้ะ ทำคอกไว้ ย้านไก่มาเขี่ยนะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นเงาะ ปลูกพร้อมกันกับต้นทุเรียนจ้ะ เราจะไปดูต้นชมพู่เลยนะคะ นี่จ้า ต้นชมพู่ ตาก็ปลูกคือกันกับต้นทุเรียนนะจ๊ะ แกะถอกแกะถุง แล้วก็ปลูกลง แล้วเอาใบไม้มาโรยทางหน้าเพื่อว่าเก็บความชื้น ตาหาก็รดน้ำหว่างหนึ่งนี่จ้ะ รดน้ำหว่างหนึ่ง โอ้ คิดได้ว่าต้องถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ ว่ามันเป็นจั่งใดปลูกอันนี้นะจ๊ะ นี่ ตาก็เห็นของเขาเจ้าปลูก คือจั่งกกใหญ่หมากกะดกจ้ะ อันนี้ชมพู่อันผลสีแดงนะจ๊ะ เห็นของเขาเจ้า โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ เอามาปลูกไว้เนาะจ้ะ ถ้าว่าปลูกแล้วมันติดเทิงทุเรียน เทิงเงาะ เทิงชมพู่นี่ ตาก็อยากเฮ็ดแบบสวนทุเรียนอะไรอย่างนี้ ก็จะปลูกเงาะใส่นำ ชมพู่นำจ้ะ อันนี้ชมพู่ก็ต้นละ 50 บาทนะคะ นี่จ้ะ ว่าสิปลูกใส่สวนมันนี่แหละจ้ะ ว่าจะปลูกใส่สวนมัน ประมาณ 4-5 ไร่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ลองเอามันออก เอามันไปปลูกใส่สวนยางน้อย มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งสวนยางน้อยจ้ะ กับต้นหมากถั่วดิน ปลูกหมากถั่วดินไว้อยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นผักกะเพรานะคะ ผักกะเพรา นี่จ้า ผักกะเพรา ต้นนี้เด็ดดูพี่น้อง เด็ดดู บัดนี้นี่ มันป่งยอด ยอดใหญ่ มันงามนะจ๊ะ ไผอยู่ใกล้มาเอาไปผัดได้เด้อ บ่หวงจ้ะ แบ่งกันกิน หลายแท้พู้ อันนี้ก็หญ้ารกแท้จ้ะ ผู้ใดมีงัวก็มาเอาให้งัวแหน่เด้อ ไผอยู่ใกล้ก็ได้ มันก็บ่อยากเกิดดอกพี่น้อง เกิดห่าง อันนี้ต้นส้มผักเสี้ยนจ้ะ ส้มผักเสี้ยน แต่กี้แม่นี่ ที่ว่าต้องเฮ็ดคอกไว้กันไก่นี่ เพราะว่าแต่กี้แม่นั่นปลูกต้นมันแก้วจ้ะ เฮ็ดเป็นคูจบเจือ บ้าบัดนี้ไก่มาเขี่ย มุ่นเลยจ้ะ ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ ต้นอันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง เอายอดมันน่ะไปนึ่ง จ้ำแจ่วปลาแดกแซ่บ ว่าคนมักดอกว่า แต่ว่าตาบ่ค่อยมัก ต้นผักเสี้ยนจ้ะ อันนี้ต้นมะเขือ แม่ขึ้นเนี่ยพู้ ดำๆ นะ เขาเอิ้นแม่ บ้านตาเอิ้นแม่จ้ะ แม่เพี้ยนี่แหละ อันนี้ต้นชบา ต้นชบา ชบาแดง งามแท้เด้พี่น้อง แต่แล้วอะ ตอนแรกนั้น ปลูกสองกกจ้ะ กกหนึ่งมันตาย เหลืออยู่กกหนึ่ง หันมานี่ก็สิเป็นต้น เขาเอิ้นต้นหยัง ต้นกบบ่ ต้นไลบ่ ที่ว่าเขาเจ้าเอามาตำสาดนะจ๊ะ แม่ก็เอามาปลูกไว้ เอามาปลูกไว้ค่ะ มื้อนี้ก็พาเบิ่งส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊ตาพาเพลินด้วยนะคะ เจ๊ตามีแฟนเพจในเฟซบุ๊ก ชื่อเจ๊ตาพาเพลิน ฝากไปถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ